ณอพาร์ตเมนต์ของครอบครัวซูซูกิในประเทศญี่ปุ่นครับโดยครอบครัวนี้ก็มีพ่อที่ชื่อว่าโยชิยุกิแม่มิซุเอะลูกชายเคนจิและลูกสาวอีกหนึ่งคนที่มีชื่อว่ายูอิครับโดยวันนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้รับพัสดุจากคุณตาที่ส่งปลาและผักสดๆมาให้แต่พวกเขาเนี่ยกลับดูไม่ได้จะดีใจอะไรนักและคืนนี้ก็แค่ต่างคนต่างแยกย้ายกันเข้านอนไปโดยไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น โดยต่อมาหลังจากนั้นนะครับพอถึงเช้าวันต่อมาทั้งสี่ในบ้านเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาก็จะพบว่าไฟที่บ้านเนี่ยดับหมดไม่มีอะไรใช้ได้เลยสักอย่างและกว่าแม่จะติดเตาแก๊สได้พ่อกับลูกทั้งสองคนก็แต่งตัวเดินออกไปกันหมดแล้วขนาดนาฬิกาข้างฝาเนี่ยก็ยังหยุดเดินและพอออกมาจากห้องพวกเขาเนี่ยก็ได้รู้ว่าไฟเนี่ยดับทั้งตึกเลยครับและลิฟต์เนี่ยก็ใช้งานไม่ได้จนพวกเขาเนี่ยต้องพากันเดินลงบันไดเหมือนกับคนอื่นๆในตึกแถมรถไฟเนี่ยก็ต้องหยุดวิ่งทุกขบวนคนเนี่ยก็เลยยืนออกันอยู่เต็มชานชาลาและก็ตามสถานีเต็มไปหมดเลยครับแม้แต่รถบัสเนี่ยก็วิ่งไม่ได้ด้วย และทางด้านของฝั่งลูกชายนะครับที่เขาเนี่ยได้ขี่จักรยานไปบนถนนเขาเนี่ยก็เริ่มสังเกตเห็นรอบตัวว่ามือถือของเขาเนี่ยใช้ไม่ได้ผู้คนเนี่ยก็ต่างวิ่งผ่านเขาไปอย่างรีบร้อนรถยนต์เนี่ยไม่มีคันไหนสตาร์ทติดเลยและจักรยานของเขาดูจะมีประโยชน์ที่สุดแล้วในตอนนี้ ขณะเดียวกันทางด้านของฝั่งคนเป็นแม่นะครับเธอเนี่ยก็ได้เดินเอาขยะลงมาทิ้งก่อนจะยืนคุยกับพวกผู้หญิงในตึกเดียวกันและพอเห็นว่าไฟดับไปทุกตึกพวกผู้หญิงเนี่ยก็แห่กันไปซื้อเทียนไขมาเผื่อเอาไว้ครับแต่แม่เนี่ยลืมกระเป๋าตังค์ลงมาด้วยก็เลยมองขึ้นไปที่บันไดอย่างท้อแท้พอเพิ่งจะเดินลงมาถึงสิบชั้นเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของพ่อนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยเดินออกมาเพื่อจะไปทำงานในที่สุดเขาเนี่ยก็เดินมาจนถึงตึกที่ทำงานครับก็จะพบว่าประตูตึกเนี่ยเปิดเข้าไปไม่ได้เพราะมันเนี่ยเป็นประตูไฟฟ้าทำให้หลายคนเนี่ยเลยต้องการจะพังประตูเข้าไปทำงานให้ได้แม้ว่ายามเนี่ยจะพยายามห้ามแล้วก็ตามครับจนในที่สุดประตูกระจกเนี่ยก็ถูกพังแตกและทุกคนเนี่ยก็ต้องเดินขึ้นบันไดไปยังออฟฟิศของตัวเองและเมื่อมาถึงออฟฟิศพวกเขาเนี่ยก็ได้พบว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ครับเพราะว่าเครือข่ายเนี่ยล่มหมดไฟเอ่ยคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มันเนี่ยเปิดไม่ติดเลยสักอย่างเดียวและต่อจากนั้นนะครับหนังเนี่ยก็จะตัดภาพมาที่โรงเรียนกันบ้างในตอนนี้ทางฝั่งลูกสาวเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงห้องเรียนแล้วและเธอเนี่ยก็ได้โชว์มือถือให้เพื่อนๆดูว่ามันเนี่ยเปิดไม่ติดโดยไฟที่บ้านเนี่ยก็ดับและได้รู้ว่าบ้านของทุกคนเนี่ยก็ไฟดับเหมือนกันครับและเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยถึงกับต้องซิ่งจักรยานมาจนเหงื่อแตกส่วนอาจารย์เนี่ยก็มาไม่ได้ทำให้เด็กๆเนี่ยพากันดีใจที่คาบแรกเนี่ยจะได้เป็นคาบว่าง ส่วนทางด้านของแม่นะครับหลังจากที่เธอเนี่ยขึ้นไปเอากระเป๋าตังค์มาแล้วเธอเนี่ยก็ได้มาซื้อของข้างนอกแต่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นแถวจ่ายเงินเนี่ยยาวเหยียดเลยครับเพราะเครื่องคิดเงินและเครื่องคิดเลขเนี่ยใช้ไม่ได้จนพนักงานซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยต้องใช้ลูกคิดแทนและก็รับแค่เงินสดเท่านั้นด้วย ส่วนทางด้านพ่อเขาเนี่ยก็ได้ถูกสั่งให้กลับบ้านได้ครับพอถึงนั่งอยู่ที่ทำงานไปพวกเขาเนี่ยก็ทำงานอะไรไม่ได้ทำให้พ่อเนี่ยก็เลยซื้อจักรยานเอาไว้คันหนึ่งและกว่าจะเดินกลับมาถึงตึกอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็มืดแล้วครับโดยพวกเขาเนี่ยก็เลยต้องกินข้าวด้วยแสงเทียนและจะเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ต้องตักน้ำจากในอ่างไปราดทั้งๆที่มันเนี่ยไม่ต้องใช้พลังงานเลยแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไรชักโครกเนี่ยถึงใช้ไม่ได้ไปด้วยและถึงแม้ว่าไฟจะดับนะครับพ่อเนี่ยก็ยังหอบเอางานกลับมานั่งทำที่บ้านและพวกเขาเนี่ยก็คิดว่าพรุ่งนี้ไฟเนี่ยก็คงจะกลับมาติดและทุกอย่างเนี่ยก็คงจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมแต่ในความยากลำบากนี้นะครับมันเนี่ยก็ทำให้พวกเขามองเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าชัดกว่าที่พวกเขาเนี่ยเคยเห็นมาเพราะในเมืองนั้นไม่มีแสงไฟเลยมันเนี่ยมืดถึงขนาดมองเห็นทางช้างเผือกได้ด้วยตาเปล่าเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าพวกเขานะครับจะคิดว่าในวันต่อมาไฟเนี่ยก็คงจะติดแล้ว แต่ทว่ามันเนี่ยไม่เป็นดังที่พวกเขาคิดครับเพราะว่าไฟเนี่ยมันได้ดับมาเป็นเวลาสามวันแล้วทำให้แม่เนี่ยต้องซักผ้าด้วยความยากลำบาก และพ่อเนี่ยก็ถูกบริษัทสั่งให้รออยู่ที่บ้านจนกว่าไฟฟ้าเนี่ยจะกลับมาใช้งานได้ และเพื่อนร่วมงานของพ่อนั้น พวกเขาเนี่ยก็พาครอบครัวขึ้นเขาไปหาแหล่งน้ำและก็ที่ตั้งแคมป์กันแล้ว ส่วนทางด้านของพ่อเองก่อนกลับบ้านเขาเนี่ยก็เกือบถูกขโมยจักรยานไปอย่างหวุดหวิด ส่วนทางด้านของเจ้าลูกชายนะครับในตอนนี้หลังจากที่เขาไปโรงเรียน เขาเนี่ยก็เห็นซาโตมิเพื่อนสาวที่เขาแอบชอบไม่มาเรียนหลายวันแล้วทำให้เขาเนี่ยก็เลยปั่นจักรยานไปตามหาเธอถึงที่บ้านของเธอครับ แต่พอมาถึงก็ได้เห็นว่าเธอกับครอบครัวกำลังลากกระเป๋าเดินทางออกไปจากบ้านกันหมด และที่ทางฝั่งของแม่ ในตอนนี้เธอเนี่ยก็ประสบปัญหาเรื่องน้ำครับทำให้เธอเนี่ยก็เลยแบกแกลลอนไปรอเติมน้ำกับคนอื่น แต่เธอเนี่ยก็ได้รับแจ้งว่าน้ำใต้ดินนั้นมีอยู่ แต่ทว่าการดำเนินการเนี่ยถูกปิดหมด การสูบน้ำเนี่ยจึงทำไม่ได้ และแม่เนี่ยก็เลยถูกบอกว่าให้เธอเนี่ยไปตักน้ำที่บ่อในสวนสาธารณะไปใช้ก่อน ทั้งๆที่น้ำนั้นเป็นน้ำที่กินไม่ได้เลยด้วยซ้ำ โดยที่ต่อจากนั้นนะครับนางเนี่ยก็จะตัดภาพกลับไปที่ทางด้านของพ่อกันบ้าง โดยที่ในตอนนี้พ่อเนี่ยก็ได้ไปที่ธนาคารครับ แต่ที่ธนาคารเนี่ยก็มีคนมารอถอนเงินเยอะมาก ซึ่งธนาคารเนี่ยก็ถอนให้ได้แค่คนละไม่เกินหนึ่งแสนเยนเพราะระบบของธนาคารเองก็ยังใช้การไม่ได้ และพ่อเนี่ยก็ได้มาต่อคิวกับเขาด้วยเช่นกันครับ แต่เขาเนี่ยก็ถูกเบียดและดันจนล้มทำให้ถุงเอกสารในมือเนี่ยหล่นกระจาย และมันเนี่ยก็ถูกเหยียบ สุดท้ายพ่อเนี่ยก็ต้องยอมแพ้คลานออกมาจากแถวในสภาพเลือดกำเดาไหลออกมาด้วยครับ และหลังจากเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายต่างๆ นานา นี่เนี่ยก็เข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วครับ ที่ไฟฟ้าเนี่ยได้ดับหายไปจากโลกนี้ โดยบนท้องถนนในตอนนี้ก็ถึงขั้นเงียบสนิท ของในเกลี้ยงซุปเปอร์มาร์เก็ต โรงเรียนเนี่ยก็ให้นักเรียนอยู่ที่บ้านจนกว่าจะมีประกาศใหม่ออกมา และนั่นก็เลยทำให้ในวันนี้ พวกชาวบ้านเนี่ยก็เลยออกมาประชุมกันครับ ก็จะมีคนบอกว่าได้มีคนเนี่ยลองไปยังเมืองอื่นที่มีการแจกอาหารสำรองมาแล้ว แต่พอไปถึงทุกอย่างเนี่ยก็หมดแล้ว ได้เพียงน้ำหนึ่งขวดเล็กมาแค่ขวดเดียว และจนถึงตอนนี้ผู้คนทั้งหมดก็ยังไม่รู้สาเหตุของการที่ไฟฟ้าดับทำให้หลายคนก็เลยขนครอบครัวย้ายออกไปแล้วก็มี บางบ้านเนี่ยก็ทิ้งหมาไว้ด้วย และการประชุมในครั้งนี้นะครับ มันเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไร หรือให้พวกเขาเนี่ยหาทางแก้อะไรกันได้เลยเพราะต่างคนเนี่ยก็ต่างไม่มีใครรู้เรื่องอะไรทั้งนั้น และทางด้านพ่อกับแม่ พวกเขานะครับก็เลยคิดจะพาลูกทั้งสองเนี่ยไปบ้านตาที่คาโกชิมะแม่ลูกสาวเนี่ยจะไม่อยากไป แต่ก็ต้องเก็บของตามคำสั่งของพ่ออยู่ดี และหลังจากที่ทุกคนเนี่ยเก็บของกันแล้ว ทุกคนเนี่ยก็เลยเอาเงินสดที่มีออกมากองรวมกัน ปรากฏว่าแม่เนี่ยมีเงินเก็บสำรองเผื่อฉุกเฉินไว้เยอะเลยทำให้พวกเขานะครับก็เลยจะปั่นจักรยานไปสนามบิน เพื่อขึ้นเครื่องไปคาโกชิมะกัน ถ้าเครื่องบินเนี่ยยังบินได้อยู่แล้วก็ และพอคิดได้ดังนั้นนะครับ พวกเขาเนี่ยก็เลยเริ่มออกเดินทางกันด้วยจักรยาน แต่ด้วยที่ว่าจักรยานเนี่ยมีสามคันครับ พ่อเนี่ยจึงต้องให้แม่ซ้อนหลังไป และระหว่างที่พวกเขาเนี่ยปั่นจักรยานออกไป บนถนนเนี่ยก็มีคนอื่นที่ปั่นจักรยานอยู่ด้วย และตามข้างถนนก็มีคนเอาอาหารและน้ำดื่มมาขายในราคาแพงหูฉี่อยู่เป็นระยะระยะ และยิ่งออกมาไกลทุกอย่างเนี่ยก็ยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆ แต่แม่เนี่ยก็ต่อราคาได้เก่งเลยทีเดียวครับทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยได้แวะนั่งพักกินข้าวกินน้ำกันก่อน และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังนั่งกินกันอยู่นั้น พวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นคนลงไปจับปลาในบ่อของสวนสาธารณะไว้เพื่อกินประทังชีวิตด้วย และเมื่อเติมพลังกันเสร็จนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ปั่นจักรยานออกเดินทางกันมาต่อจนพวกเขาเนี่ยมาถึงที่สนามบินและก็ได้เห็นฝูงชนที่มุ่งหน้าไปทางเดียวกันจำนวนมากและพวกเขาเหล่านั้นก็ถูกห้ามไม่ให้เข้าไปในสนามบินพอไฟฟ้าเนี่ยดับทั้งเมืองทำให้เครื่องบินเนี่ยไม่สามารถบินได้สุดท้ายทุกคนเนี่ยก็ต้องล่าถอยกันออกมา ทำให้ในค่ำคืนนี้นะครับครอบครัวของพวกเขาก็เลยต้องหาโรงแรมไปที่พักค้างแรมซึ่งค่าห้องเนี่ยก็แพงมากเลยครับแถมยังไม่มีน้ำให้ใช้อีกทำให้ลูกสาวเนี่ยก็เลยหวังว่าพรุ่งนี้เช้าจะได้กลับบ้านกันแต่พ่อเนี่ยก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องปั่นจักรยานไปที่บ้านคุณตากันเลยครับเพราะการอยู่ในเมืองแบบนี้มันเนี่ยไม่มีน้ำและอาหารมันเนี่ยอันตรายมากทำให้ลูกสาวที่ได้ยินก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก และต่อจากนั้นพอถึงเช้าวันรุ่งขึ้นก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะออกเดินทางนะครับทั้งสองพี่น้องพวกเขาเนี่ยก็ได้ย่องเข้าไปในร้านหนังสือใกล้ๆเพื่อจะหาแผนที่จนพวกเขาเนี่ยเจอแผนที่สำหรับเด็กเหลืออยู่หนึ่งเล่มและก็ได้รู้ว่าคาโกชิมะบ้านของคุณตานั้นอยู่ห่างจากพวกเขาไปถึงเก้าร้อยกิโลเมตรกันเลยทีเดียวครับ ส่วนทางด้านของพ่อกับแม่ในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้ออกไปเดินหาจักรยานอีกคันกันอยู่จนเดินมาสักพักนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้มาเจอคนกำลังต่อแถวอยู่หน้าร้านขายข้าวสารโดยหอบของมีค่ามาขอแลกจนโดนเจ้าของร้านเนี่ยไล่กลับไปพอตอนนี้เจ้าของร้านเนี่ยต้องการแค่น้ำกับของกินมาแลกเท่านั้นทำให้พ่อกับแม่เนี่ยก็เลยเข้ามาขอซื้อจักรยานที่ไม่ใช้แล้วที่จอดอยู่ข้างๆร้านเพื่อแลกกับน้ำดื่มหนึ่งขวดและก็เหล้าสองขวดทำให้เจ้าของร้านจึงให้จักรยานมาพร้อมกับข้าวสารหนึ่งกระสอบด้วย และเมื่อมีจักรยานครบกันทุกคนแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ออกเดินทางกันต่อแต่ทว่าแผนที่ของเด็กนั้นมันเนี่ยก็บอกทางไม่ได้เลยทำให้พวกเขาจึงตัดสินใจขี่กันขึ้นไปบนทางด่วนที่ตอนนี้เนี่ยร้างไปแล้วแทนและพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับคนจำนวนมากบนถนนบางคนเนี่ยก็เดินบางคนเนี่ยก็ปั่นจักรยานเหมือนกันและทุกคนก็ต่างมุ่งหน้าไปทางเดียวกันกับพวกเขา และเมื่อเดินทางกันมาสักพักทั้งครอบครัวเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงจุดพักรถและเมื่อมาถึงพวกเขาเนี่ยก็นั่งพักก็จะได้คุยกับคู่สามีภรรยาที่อยู่ข้างๆโดยสองคนนั้นก็กำลังจะไปโอซาก้าพอได้ยินว่าที่นั่นเนี่ยมีไฟฟ้า และในเมื่อวันนี้พวกเขาเนี่ยได้เดินทางมาถึงจุดพักรถนี่กันแล้วทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยตกลงปรงใจกันครับว่าคืนนี้เนี่ยพวกเขาจะนอนพักแรมกันที่นี่ โดยในคืนนั้นพวกเขาทั้งสี่คนก็ต้องนอนเบียดกันอยู่ใต้ต้นไม้ในลานจอดรถของจุดพักรถครับและฝ่ายลูกชายเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาด้วยความหนาวก็จะเห็นว่ามีคนขโมยน้ำดื่มของพวกเขาไปขวดนึงเลยต้องวิ่งตามออกไปกลางดึกแต่พอได้เห็นว่าชายคนนั้นเอาน้ำไปให้ภรรยาและลูกซึ่งยังเป็นเด็กทารกลูกชายเนี่ยก็ได้แต่เดินกลับมาแบบเงียบๆและพอถึงตอนเช้าพวกเขาเนี่ยก็ออกเดินทางกันต่อไปจนต้องขี่กันเข้าไปในอุโมงค์ที่มืดมากทำให้พวกเขาก็เลยขี่ชนรถที่อยู่ในนั้นครับและลูกสาวเนี่ยก็เหยียบถูกแรคคูนที่ตายแล้วจนเธอเนี่ยตกใจมากและก็พากันวิ่งจูงจักรยานกลับออกไปที่ทางเดิมตอนที่เขาเข้ามากันและในตอนนั้นก็เลยต้องจ้างให้คุณยายตาบอดเป็นคนนำทางพาพวกเขาลอดผ่านอุโมงค์ออกมาได้อย่างปลอดภัย และหลังจากที่ทางครอบครัวนะครับผ่านเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นกันมาแล้วนี่เนี่ยก็เป็นวันที่สิบหกที่พวกเขาเนี่ยได้ออกเดินทางกันมาและไฟฟ้าทั่วโลกก็ดับโดยตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็เดินทางกันมาอยู่ที่ริมลำธารแห่งหนึ่งโดยสองแม่ลูกเนี่ยก็ช่วยกันซักและตากเสื้อผ้าที่ใช้แล้วครับส่วนทางด้านสองพ่อลูกก็เตรียมทำอาหารด้วยเตาแก๊สปิกนิกกันอยู่โดยพ่อเนี่ยก็ได้ดื่มน้ำขวดสุดท้ายหมดลงแล้วและเดินไปตักน้ำในลำธารมาดื่มพอเห็นว่ามันเนี่ยใสมาก และหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ต้องขี่จักรยานฝ่าสายฝนที่ตกมาอย่างกระหน่ำโดยฝนเนี่ยก็ตกหนักจนพวกเขาเนี่ยต้องจอดจักรยานและวิ่งไปหลบอยู่ใต้สะพานกันทำให้จักรยานของพวกเขาก็เลยถูกลมพัดล้มระเนระนาดและพอฝนหยุดพวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นว่าข้าวของเนี่ยพังเสียหายไปหมดเลยและข้าวสารเนี่ยก็หกจนเก็บมากินไม่ได้แล้วทำให้พวกเขาก็เลยต้องทำใจและก็ออกเดินทางกันต่อ และหลังจากนั้นนะครับเด็กทั้งสองพวกเขาเนี่ยก็ได้มาเจอเข้ากับร้านขายของขนาดใหญ่แต่ของกินและของใช้จำเป็นนั้นมันเนี่ยไม่เหลืออยู่เลยทำให้พวกเขาก็เลยต้องขนอาหารกระป๋องสำหรับแมวและน้ำกลั่นของรถยนต์มาแทนแต่พอลูกสาวเนี่ยเปิดกระป๋องเอามากินก็ต้องรีบคายทิ้งเลยครับเพราะมันเนี่ยไม่อร่อยเลยส่วนลูกชายก็ได้โยนมือถือที่ใช้ไม่ได้ทิ้งเพื่อเอาเคสซิลิโคนมาซ่อมล้อจักรยานก็พอ โดยหลังจากที่ทั้งครอบครัวนะครับได้ออกเดินทางกันมาเรื่อยๆนี่เนี่ยก็เข้าสู่วันที่ ยี่สิบสอง แล้วโดยทั้งสี่คนก็ยังคงเดินทางอยู่บนท้องถนนตอนนี้พวกเขาเนี่ยอยู่กันที่เมืองชิซุโอกะแล้วและก็ยังคงกินอาหารแมวและน้ำกลั่นประทังชีวิตก่อนจะได้มาเจอกับแก๊งนักปั่นที่ตั้งแคมป์อยู่ข้างทางโดยพวกนั้นก็มีทั้งอาหารและน้ำและนั่งเล่นไพ่กันอย่างสบายใจและพวกนั้นเนี่ยก็เลยบอกพวกเขาว่าตอนที่ขี่ผ่านภูเขาพวกเขาเนี่ยเอาขวดรองน้ำที่ไหลผ่านร่องหินตรงที่มีมอสขึ้นและนั่นเนี่ยก็แปลว่าน้ำสะอาดบริสุทธิ์แถมยังบอกพวกเขาว่าถ้าเอาอาหารมาตากแห้งหรือลมควันจะช่วยยืดอายุของอาหารให้อยู่ได้นานยิ่งขึ้นแถมยังบอกอีกด้วยว่าต้นวัชพืชบางชนิดเนี่ยก็กินได้และมันเนี่ยอาจจะไม่อร่อยมากแต่มีวิตามินเพียบเลยและแมลงอย่างตั๊กแตนก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูงทีเดียว และเมื่อได้คุยกับพวกกลุ่มนักปั่นสักพักพวกเขากับกลุ่มนักปั่นนะครับก็ได้ขี่จักรยานออกไปด้วยกันและไปจอดพักกันอยู่บนสะพานตอนนั้นเองก็ได้มีทหารกลุ่มใหญ่เนี่ยเดินผ่านมาพวกเขาเนี่ยจึงเข้าไปสอบถามและก็รู้มาว่าพวกทหารเนี่ยมาจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เดินเครื่องไม่ได้แต่ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันและพวกทหารเนี่ยก็กำลังจะไปตรวจสอบอีกโรงต่อทำให้จากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เลยแยกกันกับกลุ่มนักปั่นเพื่อไปกันคนละทางครับ โดยหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ออกเดินทางกันมาเองหลังจากที่ได้ใช้เวลานานแสนนานพอมาถึงในวันที่สิบสามพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงโอซาก้ากันจนได้แต่พอมาถึงที่นี่ที่นี่เนี่ยกลับไม่มีไฟฟ้าอย่างที่ได้ยินข่าวลือมาพอได้รู้แบบนั้นลูกสาวเนี่ยก็เลยโมโหพ่อมากที่พาเธอออกมาลำบากโดยลูกทั้งสองนี่ก็เลยตอบว่าที่พ่อเนี่ยไม่เคยรับผิดชอบอะไรได้เลยจนแม่เนี่ยต้องบอกให้หยุดเพราะพ่อเขาเนี่ยก็เป็นแบบนี้มานานแล้ว และเมื่อทำอะไรไม่ได้นั่นเนี่ยก็เลยทำให้ทั้งสี่ก็เลยขี่จักรยานต่อกันมาเรื่อยๆจนมาถึงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่กำลังจับสัตว์น้ำในนั้นมาทำเป็นอาหารแจกจ่ายให้ชาวบ้านกันอยู่ทำให้พวกเขาจึงรีบไปต่อแถวด้วยแต่พอถึงคิวนะครับอาหารเนี่ยก็ดันหมดพอดีแม้จะขอร้องอ้อนวอนยังไงพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้กินเหมือนคนอื่นอยู่ดี และพอถึงในวันที่หกสิบเจ็ดตอนนี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนมาเดินลากจักรยานกันแทนเพราะว่าเหนื่อยและอ่อนเพลียกันมากๆและระหว่างที่นั่งพักกันอยู่ริมทุ่งพวกเขาเนี่ยก็เห็นหมูตัวหนึ่งอยู่ในทุ่งนั้นทำให้พวกเขาจึงวิ่งออกไปช่วยกันจับมันและสุดท้ายพ่อนี่ก็จับมันได้แต่ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะหั่นมันเป็นชิ้นๆเจ้าของฟาร์มเนี่ยก็เข้ามาเห็นเสียก่อนและได้เข้ามากรีดคอหมูเพื่อรีดเลือดออกไปก่อนจากนั้นก็ให้ทั้งสี่เนี่ยช่วยขนมันมาที่บ้านของเขา และทั้งสี่ก็ยังโชคดีนะครับที่บ่อน้ำของชายคนนี้เนี่ยดื่มได้และก็ได้รับอนุญาตให้ดื่มส่วนหมูนั้นรั้วไฟฟ้าของฟาร์มเนี่ยไม่ทำงานพวกมันเนี่ยก็เลยหนีกันออกไปหมดพ่อเนี่ยจึงขอโทษที่ฆ่าหมูของเขาโดยไม่รู้เจ้าของฟาร์มเนี่ยก็เลยให้พวกเขาช่วยกันจับหมูที่เหลือกลับมาเพื่อแลกกับการยกโทษให้อีกทั้งยังทำอาหารให้พวกเขากินกันจนอิ่มด้วย และพอได้กินกันจนอิ่มแล้วทั้งสี่นะครับก็ต้องช่วยชำแหละหมูที่พวกเขาฆ่าตายแล้วก็ทาเกลือใส่เนื้อหมูไว้ในถังแล้วก็พักเอาไว้หนึ่งอาทิตย์ก่อนจะเอาไปลมควันและนี่ก็เป็นวิธีการเก็บหมูในยามที่ตู้เย็นใช้ไม่ได้และทั้งสี่นะครับจึงต้องอยู่ทำงานที่นี่รอให้เจ้าของฟาร์มแบ่งเนื้อหมูให้เป็นการแลกเปลี่ยนอย่างน้อยพวกเขาเนี่ยก็ได้กินอิ่มได้อาบน้ำแล้วก็มีที่นอน โดยในวันถัดมานะครับทั้งสี่เนี่ยจึงช่วยกันจับหมูที่หนีออกไปอย่างขยันขันแข็งจนจับกลับมาได้ครบทุกตัวและก็ยังช่วยทำงานอื่นในฟาร์มทำให้เจ้าของฟาร์มก็เลยเอ่ยชวนให้พวกเขาเนี่ยอยู่ที่นี่หากพวกเขาเนี่ยต้องการแต่พวกเขาเนี่ยก็ตกลงกันว่าจะไปคาโกชิมะกันต่อเพราะคุณตาเนี่ยคงจะเป็นห่วงมากแล้วทำให้เจ้าของฟาร์มจึงให้เสบียงไปมากมายเพื่อพอให้พวกเขาเนี่ยเดินทางกันต่อไปได้ โดยหลังจากที่ออกมาจากฟาร์มกันแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินทางกันต่อมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งมาถึงแม่น้ำที่พวกเขาเนี่ยต้องข้ามไปแต่มันเนี่ยกลับไม่มีสะพานอยู่ตรงนั้นทำให้พ่อเนี่ยจึงเริ่มเก็บขอนไม้และข้าวของแถวนั้นเนี่ยมาต่อเป็นแพแล้วก็ขนของพาทุกคนลุยข้ามไปโดยพ่อเนี่ยก็ส่งแม่กับลูกสาวไปไว้ที่อีกฝั่งแล้วก็พาลูกชายกลับมาขนจักรยานกันอีกรอบและตอนนั้นฝนเนี่ยก็ได้ตกลงมาครับทำให้กระแสน้ำเนี่ยเชี่ยวขึ้นแพเนี่ยก็เลยแตกกลางน้ำทำให้จักรยานเนี่ยจมน้ำหายไปหมดฝ่ายลูกชายก็เลยรีบว่ายน้ำเข้าฝั่งไปหาแม่และน้องสาวแต่พ่อเนี่ยถูกจักรยานคันหนึ่งทับและกดให้จมน้ำหายไปทำให้แม่และลูกๆพากันเดินตามหาพ่อจนฝนหยุดแต่ก็เจอแค่วิกผมของพ่อเท่านั้นครับทำให้ทั้งสามก็เลยได้แต่กอดกันร้องไห้ด้วยความเสียใจ โดยหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นวันเวลาเนี่ยก็ได้ล่วงเลยผ่านไปครับจนมันเนี่ยเข้าสู่วันที่เก้าสิบสี่ โดยในตอนนี้สามแม่ลูกเนี่ยก็เดินเท้ากันต่อไปด้วยใจที่ยังเศร้าโศกต่อการจากไปของพ่อและแม่เนี่ยก็ไม่ยอมกินอะไรเลยและในจังหวะนั้นลูกสาวเนี่ยก็ได้ยื่นหมูในมือให้หมาที่เดินตามมาตัวหนึ่งครับมันเนี่ยก็เลยไปพาเพื่อนมาทั้งฝูงเลยเพื่อมากัดแย่งกระเป๋าใส่อาหารของพวกเขาจนนั่นทำให้แม่เนี่ยเสียหลักกลิ้งตกเขาและขาของเธอเนี่ยก็หักจนผิดรูปทำให้สองพี่น้องก็เลยพยุงแม่เดินหนีฝูงหมาที่ตามมาเห่าใส่พวกเขาแต่แม่เนี่ยก็เจ็บขามากจนไม่สามารถเดินต่อไหวทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยหยุดกันอยู่บนรางรถไฟและตอนนั้นเองก็ได้มีรถไฟขบวนหนึ่งเนี่ยกำลังแล่นเข้ามาทำให้ฝูงหมาเนี่ยจึงวิ่งหนีไปและรถไฟเนี่ยก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าพวกเขาพอดีและก็รับพวกเขาเนี่ยขึ้นไปด้วย โดยรถไฟขบวนนี้ก็วิ่งได้ด้วยถ่านหินและก็มีคนโดยสารอยู่จำนวนหนึ่งโดยแม่นะครับก็ได้รับการดามขาชั่วคราวเอาไว้และในจังหวะนั้นก็ได้มีคนถามถึงพ่อของเด็กๆพอได้ยินแบบนั้นก็เลยทำให้ทั้งสามนะครับร้องไห้กันออกมาอย่างยกใหญ่ และในเวลาเดียวกันนั้นนะครับภาพเนี่ยก็จะตัดไปที่อีกทางด้านหนึ่งและมันเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยพ่อยังไม่ตายและเขาเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมาก่อนจะออกเดินไปต่อและหลังจากออกเดินมาพ่อเนี่ยก็ได้นั่งหยุดพักด้วยความเหนื่อยและเขาเนี่ยก็ล้วงเจอพลุสัญญาณอันนึงในกระเป๋ากางเกงจึงได้จุดมันทำให้แม่ที่อยู่บนรถไฟเนี่ยเห็นสัญญาณและตะโกนบอกให้หยุดรถก่อนก่อนที่ทั้งสามนะครับจะวิ่งลงไปหาพ่อที่นั่งอยู่กลางทุ่งด้วยความดีใจและทั้งสี่เนี่ยจึงได้กลับมาอยู่ด้วยกันและก็ออกเดินทางต่อด้วยรถไฟขบวนนี้ และพอรถไฟเนี่ยกำลังจะเข้าอุโมงค์พวกเขาเนี่ยก็ได้ปิดหน้าต่างไม่ทันทำให้ควันเนี่ยเข้ามาเต็มขบวนไปหมด โดยพอออกมาจากอุโมงค์พวกเขาเนี่ยก็หน้าดำกันไปตามๆกันครับก่อนจะได้หัวเราะกันออกมากับคนทั้งขบวนรถไฟ จนหลังจากเดินทางมาในวันนั้น นี่เนี่ยก็เข้าสู่วันที่ร้อยแปดในที่สุดนะครับ พวกเขาเนี่ยก็มาถึงคาโกชิมะและได้เจอกับคุณตาที่กำลังตกปลาอยู่ริมทะเล และเมื่อพวกเขาเนี่ยได้เดินทางมาถึงคาโกชิมะกันแล้ว ทั้งสี่คนนะครับก็ได้ไปอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณตาที่ริมทะเลชายหาดแถวนั้น โดยหลังจากนั้นวันเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านล่วงเลยไปอีก สอง ปีกับอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก วัน ตอนนี้นะครับทุกคนเนี่ยก็เริ่มชินกับการที่ต้องอยู่ที่นี่แล้ว โดยในวันนี้พ่อกับลูกชายเนี่ยก็เพิ่งกลับมาจากการออกทะเลไปหาปลา ส่วนลูกสาวก็กำลังทอผ้าอยู่ในบ้าน และแม่เนี่ยก็เก็บมะเขือเทศอยู่ในไร่กับคุณตา โดยพวกเขาเนี่ยก็มีความสุขมากทีเดียวที่นี่ที่ได้อยู่ร่วมกับชาวบ้านในเมืองนี้ด้วย แต่แล้วนะครับ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่กันแบบนี้มาเนิ่นนาน จู่ๆในรุ่งสางวันหนึ่งพ่อเนี่ยก็ได้เดินออกมาจากบ้านคนเดียวไปที่ห้องเก็บของเพราะว่าเขาเนี่ยได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกที่เขาเนี่ยเก็บไว้ในกล่องมานานแล้ว มันเนี่ยจู่ๆก็ดังขึ้น นั่นเนี่ยเลยทำให้เขาแปลกใจมาก แต่พอเขาได้มาเดินดูที่ห้องเก็บของหลังจากนั้นไม่นานจู่ๆเสียงเพลงตามสายเนี่ยก็ได้ดังตามมาครับทำให้ผู้คนในเมืองต่างก็ตื่นออกมาดู โดยไฟตามบ้านเรือนก็ค่อยๆติดขึ้นทีละดวงแล้ว ก่อนที่หนังนะครับ จะตัดภาพมาที่โตเกียวในเวลาต่อมา โดยที่ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยก็กลับมาสู่สภาพปกติ โดยมีรายงานว่าการที่ไฟฟ้าดับเมื่อ สอง ปีครึ่งที่แล้วนั้น ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคาดว่าเกิดจากเปลวเพลิงสุริยะ หรือดาวหางที่โคจรเข้ามาใกล้โลก หรืออาจเกิดจากการก่อการร้ายไซเบอร์ ที่มุ่งโจมตีโครงข่ายและพลังงาน และก็โรงงานไฟฟ้า แต่มันเนี่ยก็ยังไม่มีการพิสูจน์ถึงสาเหตุที่แน่ชัดครับ แต่ตอนนี้ครอบครัวทั้ง สี่ ก็ได้กลับมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ในโตเกียวเหมือนเดิมแล้ว โดยวันหนึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้รับจดหมายเป็นรูปจากกล้องฟิล์มของกลุ่มนักปั่นที่ถ่ายพวกเขาไว้ในตอนนั้นนั่นเอง ก่อนที่หนังจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ